ไม่เคยจะคาดคิด
ชื่อเล่นชื่อจุ๊บครับเป็นเจ้าบ่าว ชื่อจริงชื่อ chomchon tummanon
เป็นเจ้าสาวนะคะ ชื่อกิ๊กค่ะ วิภาวีแสงวิเชียรแต่ ค่ะหลังจากค่ำคืนนี้จะเปลี่ยนเป็นวิภาวีทุมานนท์ค่ะ พร้อม
โอ้โห วันเดือนปีเกิด 17 ตุลา 2525 อายุ 34 ครับ เกิดปีหมา แต่ว่าปากก็หมาพอกัน
ก็เกิด 18 พฤศจิกายน 2525 แต่ถ้าดูจากหน้าก็แค่ 18นะคะ
พูดไม่ค่อยเก่ง แต่เก่งมากครับถ้าเมา แต่เจ้าสาวนี่ห้วนมาก
จริงๆอ่ะถ้าพูดคนเดียวนะคิดว่าไม่รอด แต่ถ้าพูดเป็นคู่อ่ะก็คงโอเคอ่ะรอดค่ะรอด
ก็เห็นทีมงานที่ไปถามคำถามมาจากบุคคลที่สนิทและเคารพหลายๆคน
จริงๆก็ไม่ค่อยพร้อมแต่ว่าถึงวันนี้แล้วก็ต้องพร้อมแหละ คิดว่าไงพี่ๆแกล้งเละแน่นอนเดี๋ยวค่อยไป เอากันหน้างานแล้วกันว่ายังไง
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมครับ
พร้อม
ขอให้ทั้งพี่จุ๊บแล้วก็พี่กิ๊กมีความสุขมากๆ แล้วก็ มีความอดทน แข็งแรง แล้วก็สุขภาพดีๆ มีน้องไวๆนะคะ
คือจุ๊บเนี่ยมันเป็นคนที่แบบโคตร take care จนบางทีรู้สึกว่าโอ้โห มึงจะ take care คนอื่นเอาใจใส่คนอื่นอะไรขนาดนี้ คือถ้าพูดในมุมนี้เอาจริงกิ๊กโคตรโชคดีเลยได้จุ๊บไป
ผมคิดว่าคู่นี้ก็ น่ารักสดใส เวลาไปไหนเนี่ยโพสต์อะไรใน Facebook กันตลอด
วันนั้นเขาก็มาแจกการ์ดก็น่ารักดีครับทั้งคู่ ก็ขออวยพรให้น้องจุ๊บนะฮะแล้วก็น้องกิ๊ก มี ความสำเร็จในชีวิตครอบครัวนะครับ หนักนิดเบาหน่อยมันก็ต้องให้อภัยซึ่งกันและกันนะฮะ
แต่งแล้วก็ขอให้มีน้องเลยนะคะยินดีกับทั้งคู่ค่ะ
ก็ขอให้เป็นคู่กันแล้วก็ อย่าขัดแย้งเรื่องกินกันนะครับ
คือคุณจุ๊บเนี่ยถึงกับขโมยทรัพย์สินขององค์กรเนี่ยไปใช้ส่วนตัวเลย เพราะว่าในอดีตเนี่ยเจ้าสาวเขาก็คือทรัพย์สินที่สำคัญขององค์กรนะครับเป็นเลขาผู้บริหาร แล้วอยู่ๆคุณจุ๊บก็มาเด็ดไปอย่างเงี้ยผมว่ามันต้องวินิจฉัยกันหน่อยนะทาง HR ว่ามันถูกหรือผิดมาท้ายที่สุดเราเสียบุคลากรดีๆไปแล้วไปอยู่บ้านคุณจุ๊บเนี่ยนะครับก็หวังว่าคุณจุ๊บคงจะดูแลบุคลากรคนนี้อย่างดีนะครับดีตลอดไปนะครับขอให้ทั้งคู่ประสบความสำเร็จนะครับมีลูกมีหลานเร็วๆอยากอุ้มหลานนะครับ
เดี๋ยวขอดูคิดถึงชีวิตคู่ของไอ้จุ๊บก่อนนะ ปึ๊บน่าจะสักใบหนึ่ง ปึ๊บ โอ้โห ไพ่ใบนี้นะครับก็บอกว่าจุ๊บ จะเป็นนักฝ่าฟันสามารถตั้งเนื้อตั้งตัวได้นะครับแล้วก็ ชีวิตคู่ก็ รุยๆหน่อยไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบก็ใจเย็นๆเวลาอยู่ด้วยกันน่ะลิ้นกับฟัน อายุเท่ากันน่ะไอ้กิ๊ก ให้ความนับถือสามีบ้างไม่ใช่โดดตบหัวเดี๋ยวก็ตบหัวเดี๋ยวก็ตบหัวเข้าใจไหมมันก็ต้องมีเรื่องบ้างลิ้นกับฟันอ่ะค่อยๆค่อยๆแก้ปัญหากันไปค่อยๆคุยกันนะครับ
มีลูกไวๆมีลูกเยอะๆให้ตั้งทีมบาสให้ได้
ในที่สุดสักทีกิ๊กใส่จุ๊บลงจากคาน ขอให้จุ๊บพากิ๊กไปกินบุฟเฟ่ต์อย่างนี้ไปนานๆฝากดูแลเพื่อนรักของพวกเราในระดับพรีเมียมด้วยนะ
แล้วก็ใช้ของขวัญจากเพื่อนๆด้วยนะใช้เร็วๆด้วยนะรออยู่
โอเคกติกาก็คือเราจะเลือกคำถามจากการถามของแต่ละคนที่สนิทกับกิ๊กกับจุ๊บ
แล้วควรจะเยอะควรจะเยอะ
ไม่เคยจะคาดคิด
คำถามแรก ใครวะโอ้โห พี่อ้วน
กิ๊กจะทนจุ๊บได้ไง ตั้งแต่ตกคลองหน้าไทยรัฐแล้ว ทนได้ยังไงไปกินบุฟเฟ่เนี่ยนะมันสั่งของไม่ได้อายใครเลยทนได้ยังไง
ถามว่าทนได้ไงมันเลยจุดทนแล้วมันก็เป็นความชินชาด้านชาเรื่องตกคลองเนี่ยก็คือแบบ มันก็เป็นจุดหนึ่งนั้นที่เริ่มต้นให้ทำให้กิ๊กอะรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้น่าสนใจทำให้เรามีเรื่องคุยกันเพราะว่าแบบก็เหมือนเป็นอะไรล้อเขาอะตกคลองมาตกคลองมาตกคลองอะไรอย่างเงี้ยส่วนเรื่องสั่งบุฟเฟ่เนี่ยมันก็เหมือนแบบเขามาเปลี่ยนชีวิตในการกินเลยคือแต่ก่อนก็ชอบกินของหวานมาก แล้วเสร็จแล้วจุ๊บอะก็แบบมักจะพาเรากินแต่ของหนักๆก่อนเพื่อแบบตัดของหวานออกไปแต่กำลังเราแล้วก็ตอนหลังเราก็ชินแล้วว่ากูต้องกินของเนี่ยแหละบุฟเฟ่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 เพราะว่ากระเพาะมันขยายใหญ่แล้วถ้าไม่กินบุฟเฟ่เนี่ยก็จะแบบไม่อิ่มนอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนี้ก็ไม่ต้องทนแหละมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราสองคนแล้วค่ะ ลุ้นลุ้นลุ้น
ถาม พี่เล
สิ่งที่ต้องถามระหว่างคุณจุ๊บกับคุณกิ๊กถามกันให้หนักๆคนที่รอบตัวก็จะรู้อยู่ว่าจุ๊บนี่แม่งโคตรกลัวเมียเลย เห็นมาเนี่ยหัวซุกหัวซุนถ้าเราดูตาม Facebook จุ๊บจะเป็นเบี้ยร่างมากคานเข่าเข้าไปหาน้องกิ๊กมากคำถามที่พี่อยากจะรู้มากที่สุดก็คือ เวลาถ้าแต่งงานแล้วอ่ะ เข้าเรือนหอสิ่งที่ผู้ชายที่ต่ำต้อย underdog อย่างจุ๊บอ่ะ จะทำ กับผู้หญิงที่มีคุณค่าที่คุณกลัวนักกลัวหนาคุณจุ๊บอยากจะทำอะไรจ๊ะ ปินปิน
อ่ะ
สิ่งแรกที่คนกลัวเมีย ต้องถามพี่เลครับ
เออใช่
เพราะพี่เลเนี่ย ต่อหน้าและลับหลังเนี่ยต่างกันลิบ
เออคนละคนเลุย
ส ดๆสิ่งแรกทำอะไร
สิ่งแรกใช่ไหม เออเธอทำอะไรเธอทำอะไร
นอน
เดี๋ยวก่อนก่อนนอนแกะกิ๊บบนหัวให้ก่อนมันเยอะมันเยอะนะทรงผมเนี่ย นะ นับซองก่อนไหม
ไม่นับ นอน
เดี๋ยวฉันโกยนะเข้ากระเป๋าเข้ากระเป๋าโอเคปะ
ได้หมดถ้าสดชื่น
โอเคตามนั้นตามนั้น
คำถามต่อไปจาก
ใคร
โอ้โห
โอ้โห อ่ะเชิญคุณอ่านชื่อค่ะ
คำถามจากน้องนิก
ก็อยากถามเจ้าบ่าวเจ้าสาวค่ะ จริงๆได้ยินมาว่า พี่จุ๊บชอบ ส่วนขาของเจ้าสาว ก็เลยอยากรู้ว่าเจ้าสาวชอบส่วนไหนเป็นพิเศษของพี่จุ๊บบ้าง
ชอบส่วนไหนของเจ้าบ่าวเหรอ เริ่มก่อนหน้าค่ะ ขนาดหน้าเนี่ยใหญ่ดีชอบจับเต็มไม้เต็มมือเหลี่ยมจัดเป็นคนเหลี่ยมจัด
อืม
ส่วนขออีกส่วนหนึ่งเขาชอบขาเราเราก็ชอบขาเขาเพราะว่า เราชอบผู้ชายสูงไงแต่ตอนแรกก็จัดสัก175ก็พอแล้วจะได้ไม่ต้องเงยหน้าคุยกันมากแต่นี่ได้186ก็โอเคอะเมื่อยหน่อยก็โอเคขายาวขนหน้าแข้งเยอะโอเค
มาคำถามต่อไป เลขที่โห งานเข้าแล้ว
ใช่
พี่ต่อยครับ
รู้จักว่าจุ๊บอะ จุ๊บ chomchon tummanon อ่ะนี่เขาบอกว่าให้ตั้งคำถาม
เอากับพี่คนนั้นนะที่อยู่ไทยรัฐนะ
เทค จุ๊บ ถ้าคุณเป็นกิ๊ก เฮ้ยผมไม่ได้มองกล้องนี่หว่า ยิงจำไม่ได้จุ๊บถ้าคุณเป็นกิ๊ก ช่วยตอบแทนเขาหน่อยว่าเหตุผลอะไร3ข้อที่เขาต้องเลือกคุณเป็นสามี เท่านี้แหละ
สามข้อง่ายๆเลยหนึ่งข้อเนี่ย เพราะผมตกคลองครับเมาตกคลองใครจะคิดว่าคนเมาตกคลองจะมีคนชอบได้ก็คนนี้แหละครับ
อ่ะต่อ
สองเนี่ย ไม่พ้นเรื่องกินหรอกครับกินแค่เนี้ยเมาเมากินกิน เจอสั่งอาหารมื้อแรกเข้าไปก็สองคนเจ็ดอย่างอย่างเงี้ย
มีกระเพาะแบบ
ไปเรื่อยๆแป๊บๆแต่กินหมดนะไม่เคยกินทิ้งกินขว้างครับ อ่า
อะไรอีกอันหนึ่ง
อีกอันหนึ่งเหรอ ดูแลเธอมั้ง เอาใจใส่รายละเอียดเล็ก
คือเขาเป็นกราฟิกใช่ป่ะเขารู้สึกว่าเขามองเราเป็นแบบเหมือนบางทีเหมือนภาพรูปนั้นที่แบบว่าเฮ้ยคุณมีจุดอะไรที่คุณขาดคุณต้องการหรือคุณแบบต้องเสริมอะไรคุณนิดนึงคุณถึงจะแบบดูมั่นใจขึ้นเพราะคิดเป็นคนไม่ค่อยมั่นใจอะไรเงี้ยอย่างเวลาอ่านตัวอย่างนั้นเขาไปญี่ปุ่น
ๆอ่า
เขาก็ซื้ออ่ะอาจจะเป็นแบบ basic คือแบบทุกคนก็ซื้อครีมกันแดดอะไรเงี้ยเขาก็ซื้อมาแต่เป็นยี่ห้อที่ใช้ก็งงว่าเฮ้ยเธอซื้อเธอรู้เลยเหรอฉันรู้จักฉันใช้ยี่ห้อนี้บอกว่าโอ้ยก็คือเหมือนเขาสังเกตทุกอย่างว่าเราต้องการอะไรแล้วของ จะหมดนะเห็นเขย่าแล้วแหละโอ๊ยไม่หมดแบบบีบแป๊ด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 อะไรเงี้ยเขาไปเขาก็ซื้อมาให้เราอะไรเงี้ยก็แบบผู้ชายคนนี้เขาแบบใส่ใจเราดีอะไรเงี้ยเป็นคนที่แบบ เหมือนเขารักเราเขาอยากให้เรามีความสุขมากที่สุดแต่ว่าไม่จำเป็นต้องซื้ออะไรแพงๆแต่เขารู้ว่าเราอยากได้ในเวลานั้นเขาก็หาสรรหามาให้อย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวมั่ง
เมื่อกี้เราจับไปปะ
ไม่
ของเรามาอ่านยากอีกแล้ว มันโชว์มันโชว์
เห็นจุ๊บหวานๆอย่างเงี้ยไม่รู้ว่ากิ๊กเนี่ยเคยเหมือนแบบ จับได้ไหมว่าจุ๊บอะเคยไลค์พวกเพจแบบผู้หญิงเก๊กๆอะ เยอะเลย
เพจโป๊เนี่ยจับไม่ได้หรอกแต่ไอ้ที่รองเมาส์จุ๊บเนี่ยยิ่งกว่าเพจโป๊อีกหนังสือเพย์บอยเนี่ย จับก้นจับนมผู้หญิงทุกวันอยู่ในเวลาทำงานเนี่ย
ถือเคล็ดถือเคล็ด
แต่พี่เลเนี่ยนวัตกรสุขชาเนี่ยสปอนเซอร์หลักเลยหนังสือเพย์บอยอ่ะ
สั่งได้ทุกเดือนครับอยากได้เดือนไหน
มองใครใครก็สวยไปหมด
ใครอ่ะพี่ซัน
คำถามผมเหรอจุ๊บ ทั้งคู่เลยเรื่องคือวันแต่งงานเนี่ยผมถามจุ๊บก็พยายามบ่ายเบี่ยงผัดแล้วผัดอีกไม่อยากแต่งอย่างงู้นอย่างนี้ถามกิ๊กก็เหมือนกันแต่กิ๊กบอกว่าคนที่อยากจะแต่งเนี่ยเป็นจุ๊บข้อเท็จจริงมันยังไงว่าตกลงใครอยากแต่งกันแน่เพราะเจ้าตัวนี่ปากแข็งทั้งคู่ช่วยตอบหน่อย
เอาจริงๆก็คือที่อามามึงอึ้งไม่พูดกันเลยสักคนเนี่ยก็อยากจะเก็บไว้เป็นความลับก่อน
แต่นี่เขา
แต่ก็
เยอะ
ไม่ช่วยกันเลยเว้ย
เหมือนประมาณแบบถ้าอะไรไม่พร้อมไม่พูดอะไรอย่างเงี้ยเรานี่อยากจะพูดปากแบบ เดี๋ยวก็ถามอะไรเงี้ย คันมาก
ก็คิดว่าตอนแรกจะปลายปีแต่ว่า คิดว่าทำอะไรไม่ทันแน่เพราะว่างานแต่งมันจุกจิก
เขาบวชด้วยเขาบวช
บวชด้วย
บวชแล้วเราก็เบียด เอาเป็นว่าก็ทั้งคู่แล้วกันตกลงปรงใจคือเห็นมองตาก็ เหมาะแล้วเวลาเนี้ยของเราก็ไปหาเลิกหายาม แต่งงานสักที ลงจากคานอย่างสง่างามสง่างามค่ะ ครับ
จูน
อยากจะรู้ว่าแบบมีซีนแบบ ช็อตไหนไหมที่เป็นแบบตอนที่จุ๊บขอแต่งงานค่ะ
จริงๆไม่มี เพราะว่า
ไม่มี
เหมือนว่าคุยกันรู้เรื่องแล้วล่ะว่ามันแก่แล้วก็ต้องถึงเวลา
แก
ไม่ก็ไม่มีแหละจนกระทั่ง จะบวช แล้วเหมือนก็ต้องทำเรื่องแต่งหลายอย่างก็เลยว่าตอนแรกก็ เอ้ยเดี๋ยวถ่ายรูปพรีเวดดิ้งหลังบวช
กลัวผมไม่ขึ้นผมบางก็ไม่ขึ้นเลยถ่ายก่อน
ก็เลยจะเซอร์ไพรส์ ไป คุกเข่านิดนึงตามธรรมเนียม
ธรรมเนียม
ซ่อนซ่อนโอ้โห ที่นี่ก็แต่งหน้าเพลินไม่รู้เรื่องไงเราก็วิ่งอยู่ข้างนอกดอกไม้มาส่งก็เดินเข้ามาไม่รู้เรื่อง พอได้จังหวะแล้ว โอ้ ดอกไม้มานี่ผู้หญิงพูดไม่ออกอึ้ง
เออ
เราก็
น้ำตาจะไหลเพิ่งได้ครั้งแรกตั้งแต่คบมา4 ปีได้ดอกไม้ครั้งแรก
ใช่ใช่ไม่เคยซื้อดอกไม้ให้เลย
เออเคยได้อยู่ครั้งหนึ่งอ่ะเขาช่วยเหลือคน เหมือนคนจนอ่ะเออแล้วก็ซื้อมาให้ได้
อ่า ก็จะซื้อดอกไม้
แต่นี้ครั้งแรกที่ได้แบบเต็มเต็มช่อ
ก็คุกเข่าปุ๊บสิ่งที่ได้รับการตอบรับคือ ไม่รู้จะยกเก้าอี้ทำไม
ตอนนั้นกลัวเก้าอี้บังไงคือไม่เห็นว่ามีเพื่อนถ่ายอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าเฮ้ยคือเก้าอี้บังก็ยกหน่อยยกหน่อยแก้เขินนะเขินแก้
กลัวกลัวไม่ perfect แก้เขินผู้ชายคนนั่งนี่ คุกเข่าอยู่งงเลยอ้าวหันหน้าไปไหนหนีไม่สนใจ
ก่อนจะนอนอยากเจอเธอเป็นคนสุดท้าย
ปัดออกปัด
อ่า ครั้งเดียวนะ
เขิน ต้องมองมองกันนี้ปะ
ทำไมอันนี้คืออะไรนี่คือขอแต่งงานเนี่ย
ใช
ไม่คะ
่
เมื่อวานคุยกันเรื่องดอกไม้ไม่มีดอกไม้เข้าฉาก
ซื้อมานานแล้ว
เออ จับเองเหรอ
แน่นอนสิ อ่า เรื่องดีแล้วไง อ่ะไปถ่ายรูป
ก่อนจะนอนอยากเจอเธอเป็นคนสุดท้ายคนแรก
เมื่อไหร่จะหมด อ่ะ
สิ
แตรนแตรนแตรน พี่เบ
สรุปแล้วจะมีกิ๊กไหม
จะสรุปจะมีกิ๊กไหมมี
อ่ะต่อดีต่อดี
นี่ไงมีแล้วก็มีอยู่คนเดียวนี่แหละ
อ่ะ จ้า
แค่นี้ก็จะขี่คอกันทุกวันอยู่แล้วครับมีแน่นอนครับ อืม มีอยู่คนเดียวเนี่ยครับ ถามต่อไปจากโหจากน้าปลา
ตกลง plan ไว้ว่าจะมีน้องสักกี่คนดี นะฮะเผื่อจะได้เอามาช่วย จุ๊บเองทำงานด้วย
จริงๆก็
ของเรา
แพลนว่ามีเลยเพราะมันแก่แล้ว
ตลกเธอไม่เป็นหมันเธอก็พอแหม
อ่ะเดี๋ยวว่ากันแต่ก็
แบบ
คนสองคน
โอ้คนนึงให้รอดก่อนแต่ขอยังไงก็ขอให้ ลูกอ่ะหน้าเหมือนกิ๊กเอากิ๊กมั่นใจว่ากิ๊กดูดีกว่าโอเคป่ะ
มา ของพี่เนี่ย
จะถามคุณจุ๊บครับว่าไอ้ที่ คุณเดินมาหาผมอยู่เรื่อยเนี่ยเดินมาทุกกลางวันแทบจะทุกชั่วโมงเนี่ย เพราะคุณจะมาหาผมหรือคุณจะมาหาเลขาผมครับ
ถ้าแรกๆเนี่ย ก็จะ มีไปหาโชกุนบ้าง สมัยแรกๆมันก็จะแวบนิดนึงอะไรอย่างนี้ แต่ว่าไอ้ที่
หลักๆอะหลักๆอะเอาความจริงความจริง
หลักๆก็จะมีส่งกาแฟยามเช้า
ไม่กินกาแฟ
เอ้ยส่งโกโก้ยามเช้า แล้วก็ แวบมาหาเรื่อยๆบ้าง
ทำคะแนนทำคะแนน
มาหากิ๊ก กิ๊กไม่อยู่แล้วทำไมตอนนี้ยังมาอยู่อะ
ตอนนี้ก็ไม่ได้มาหาเลขาเขาเรียกว่า มาขโมยขนม
ตะกะ
ถ้าถามเนี่ยจะรู้เลยเลขาจะรู้ว่าเดี๋ยวบ่ายๆ4 โมง 3:30มันลงมาแล้ว เราก็จะถามว่ามีอะไรกินบ้างเป็นประจำ
อย่าให้จับได้นะอย่าให้จับได้นะ
ก่อนจะนอนอยากเจอเธอเป็นคนสุดท้าย คนแรกของเช้าถัดไปฉันก็อยากเห็นเธอ เช้าก็มีแต่เธอ ค่ำก็มีแต่เธอคนเดียวเท่านั้น
ก็ จบไปแล้วนะครับกับคำถามที่ทุกคนอยากรู้
แต่
เราไม่ค่อยอยากตอบ แต่ก็ตอบครับตอบ
ตอบคำถามค่ะ
วันนี้นะ งั้นก็
ถึงเวลาแล้ว ที่เราไปแต่งเดี๋ยวจะไม่แต่งแล้วเจ้าบ่าวเจ้าสาวยืนรอนานแล้วค่ะ
ก็ขอบคุณมากนะครับ
ก่อนจะนอนอยากเจอเธอเป็นคนสุดท้าย คนแรกของเช้าถัดไปฉันก็อยากเห็นเธอ เช้าก็มีแต่เธอ ค่ำก็มีแต่เธอคนเดียวเท่านั้น อยากทำตัวติดเธอไม่ต้อง